Build เดี๋ยวเราจะมา step ถัดไป จะซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมนิดนึงก็คือ อาจารย์จะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อ restaurant dot text เก็บข้อมูลเกี่ยวกับร้านอาหาร จริงๆ มันควรจะเป็น .csv เนาะก็คือมันจะเป็นไฟล์ที่มีลักษณะเป็น csv คือมีคอมมาคั่นนะคะ เราก็จะมี ชื่อร้านอาหาร ประเภทของร้านอาหาร area หรือที่อยู่ของร้านอาหาร เราก็จะมีเป็น rating นะคะตัวนี้จะมี สอง ร้าน คราวนี้อาจารย์อยากจะอาจารย์เซฟข้อมูลไว้แล้วอาจารย์อยากจะอ่านมันมันออกมานะคะ วิธีการอ่านก็คือ เอ่อมาค่อยๆไล่ดูเนาะ อันนี้อาจารย์แยกไฟล์ name ออกมาข้างนอก เพราะว่าเวลาที่อาจารย์แจ้ง error อาจารย์จะได้บอกว่าไอ้ไฟล์ที่มันผิดอะมันชื่อว่าอะไร นะคะ แล้วอาจารย์ก็จะมี list ของ restaurant นะคะ object restaurant ก็ตามนั้นมี name มี type อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมเป็นไฟล์ reader กับ buffer reader นะคะ คราวนี้ตรงนี้เราก็จะมีการปรับนิดนึง ตัวนี้ตัวนี้เหมือนเดิมเนาะ เราก็ อ่าน หนึ่งบรรทัดเช็คว่ามันไม่ null แล้วก็เข้ามาใน loop คราวนี้การเข้ามาใน loop เนื่องจากมันเป็น ขั้นด้วยคอมมาหนึ่งบรรทัดขั้นด้วยคันคอมมาเราจะใช้ method split ในการแยกค่าคอมมา ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เอาไว้ใช้ในการแยกคืออะไร ถ้าไม่ใช่คอมมาก็เป็นอย่างอื่นได้นะ เช่นบางคนใช้ตัวคั่นๆ บางตัวบางคนใช้เป็น space บางคนใช้เป็นแบบ dollar sign ก็แล้วแต่นะคะ เมื่อคุณ split คุณจะได้เป็น array ของข้อมูลเนาะ ตรงนี้คุณก็สามารถที่จะแยก array ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ตอนนี้มันมี สี่ อันก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาม อันแรกมันเป็นมันเป็น string อะค่ะ ก็ง่ายๆ แต่พอมันเป็น integer หรือ double น่ะ คุณก็จะต้อง เอ่อใช้ใช้ parse int นิดนึงนะคะ อาจารย์มี method trim ด้วยเพื่อเอา space ออก string trim คือเอา space หน้าหลังออก เสร็จแล้วพอคุณได้ข้อมูลปุ๊บคุณก็สร้าง object ที่คุณต้องการ แล้วก็ใส่เข้าไปใน array ตามที่คุณต้องการ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทำอันนี้กัน เดี๋ยวอาจารย์สร้าง class restaurant ก่อน อันนี้เราลองเป็น double ก็แล้วกัน rating
ใช้ space
สมมติว่าสร้าง getter setter ครบถ้วน แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะสร้างเป็น เรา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 ใช้ to string มากันอยู่แล้วเนาะ อาจารย์สร้าง to string ด้วย เพราะเดี๋ยวจะลองปริ้นออกมาดูนะคะ คราวนี้ได้ restaurant ละ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเติมตรงนี้นิดนึง เอาเดี๋ยวอาจารย์สร้างไฟล์ restaurant dot text ด้วย csv ก็ได้ สมมติว่าอาจารย์มีอะไรดี ตรงนี้มีร้านอะไรอีก ชายสี่ เป็น noodle เนาะ เอาสักที่หนึ่งลาดพร้าวแล้วกัน อันนี้เรตติ้งเท่าไหร่ชอบขนาดไหน ห้าจุดโอ้ สูงสุดเลยแล้วกันนะ ชายสี่เอ้ย ผิด noodle โอเค คาเฟ่อเมซอน นะ file reader อันนี้ก็เป็น restaurant dot text นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ เติมอันนี้ไปนิดนึง
ใช่ dot csv อะ
เออ ใช่ใช่ ขอบคุณ คราวนี้ก็เดี๋ยวเราจะ ไม่ซ้ำละ ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนตรงนี้ โครงเหมือนกันเนาะ ก็คือ เอ่อ อ่านจาก restaurant dot csv มานะคะ อ่านบรรทัดแรกละ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมา split นิดนึงนะคะ ก็มันก็จะออกมาเป็น เป็น array นะคะ เราจะเอา line ที่มันอ่านบรรทัดแรกมา ก็จะเป็น art of coffee เนาะ แล้วก็ split นะ อันนี้เราขั้นด้วย comma เนาะ คราวนี้ ตัวแรกคือ name เป็นชื่อนะคะ ถ้าดูใน class restaurant อะค่ะ ก็จะมีอะไรไหม มี มีชื่อ type area rating เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอามันมา trim นิดนึง จะได้แบบเผื่อมี space หลงเหลือนะคะ เขาก็แปะนิดนึง คราวนี้สุดท้ายที่มันเป็น rating มันจะเป็น double เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็น double dot parse double นะคะ โอเค คราวนี้พอคุณได้ data ปุ๊บ อันนี้เราก็เลย เราจะมา เราก็จะมาสร้าง object ได้ Name type area แล้วก็ rating เสร็จแล้วเราก็จะ add เข้าไปใน array list ของเราฉันใช้อะไรนะ list วันนี้ขี้อาจารย์ขี้เกียจปริ้นทั้ง list นะ เดี๋ยวอาจารย์ปริ้นไอตัว restaurant มาเนี่ยแหละ อ่าเดี๋ยวมาดูซิว่ามันอ่านมันถูกต้องไหม อ่าก็จะมี Art of Coffee กับชายสี่ ถูกต้อง อันนี้ก็คือเป็นวิธีการหนึ่งที่เราทำได้นะคะ แบบนี้มันก็ง่ายดี เพราะว่าไฟล์ที่เราเขียนเนี่ย มันอยู่ใน format ที่มนุษย์อ่านได้ คุณเปิดไฟล์มาปุ๊บคุณก็รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น เดี๋ยวเราจะเรียนวิธีการอ่านไฟล์โดยใช้ที่มันเป็น object เรา มันอ่านเขียนง่ายกว่าก็จริง แต่ว่ามนุษย์จะอ่านไม่รู้เรื่อง เวลาคุณเปิดมามันก็จะเป็นไฟล์อะไรก็ไม่รู้